โอเค เริ่มละ3 2 1โอเค สวัสดีนะครับผม นี่น่าจะเป็นวิดีโอแรกที่ผมจะทดลองทำ เพราะฉะนั้นผมจะไม่ได้ตัดต่ออะไรเป็นแบบ พื้นๆเลย ก็หัวข้อวันนี้คือ สิ่งนี้ น่าจะอัดเสียงเข้านะ โอเค บางคนรู้อยู่แล้วแหละ แต่เด็กรุ่นใหม่น่าจะไม่รู้ มันคือ บทสรุปเกม คู่มือเฉลยเกม เด็กก็จะถามว่า มันคืออะไรวะ แน่นอนผมรับประกันว่าทุกคนจะถามว่าเด็กทุกคนจะถามว่ามันคืออะไรวะ แต่อายุสัก25 up อะ สมัย Play 1กับช่วง Play 2ต้นๆอะน่าจะทันกันอยู่ มันจะเป็นของที่เราจะได้ซื้อกันช่วงที่อินเทอร์เน็ตไม่รุ่งเรือง คืออย่างนี้ ถ้ามีเด็กเข้ามาดูเด็กเด็กก็จะงงว่ามันทำไมต้องมี เมื่อก่อนนะครับ เราไม่มีอินเทอร์เน็ตใช่ไหม ความรู้เกี่ยวกับเรื่องวิธีการเล่นเกมเนี่ย มันก็จะเป็นการที่ในหมู่เพื่อนใช่ไหมมานั่งดำน้ำกันนั่งเล่นกันแล้วก็มาคุยกันแลกเปลี่ยนกันเป็น community แบบ คือจะไม่ได้แบบไม่ได้มี Discord ทุกวันนี้ทุกวันนี้จะมี Discord พูดถึงทุกวันนี้ใช้ Discord หรือว่า YouTube ใช่ไหมทุกวันนี้แบบ เกมออกปุ๊บ มีคนเริ่มทำ YouTube Walk Talk เอ๊ะลองชื่อเขา Walk Talk ใช่ไหม Walk to เออหรือแบบ อะไรก็ตามเฉลยมาแล้ว เนี่ย ทีนี้รุ่นพวกผมเนี่ยมันเป็นยังไง อย่างเล่มเนี้ย ไบโอผมไม่แน่ใจว่าเล่มนี้ตีพิมพ์เมื่อไหร่นะ มันจะมีอะไรอ้างอิงได้ไหม ไหนลองเปิดดูซิ ขายในปีปัจจุบันไม่ได้บอกปี ลองหาดูลองหาดู บริษัทนี้น่าจะปิดไปแล้วนะ ผมไม่รู้เหมือนกันไม่ได้ตาม อย่างนี้ บทสรุปเฉลย Resident Evil 3 Last Escape ใช่ไหมครับ ทุกคนน่ามันเพิ่งรีเมคมาเมื่อสักไม่กี่ปีก่อนที่ด่ายับหมา ก็อันเนี้ยคือ คู่มือเฉลยเกมรุ่นแรก ของภาคแรกนะ ผมใส่ปกไปเนี่ยนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมน่าจะไปขายทิ้งแล้วแหละ ก็ นี่นะครับ มีการเอาพวกบท อะไรนะ บทในเกมมาแปล มาแปลเป็นภาษาไทย ให้เราอ่าน แปลถูกแปลผิดก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ตอนเด็กก็เออเราไม่ค่อยได้อ่านหรอกส่วนมากเราก็แค่สนใจว่า มันเฉลยเกมมาละผ่านหน่อยเพราะว่าเมื่อก่อนเกมที่นำเข้ามาในไทยอ่ะพูดตรงๆนะสมัย Play 1อ่ะ มันก็เป็นแผ่นผีอ่ะเออแผ่นปั๊ม บางทีก็เป็นภาษาญี่ปุ่นมาให้เล่นด้วย ไม่ก็เป็นภาษาอังกฤษ เพราะฉะนั้นถ้าเจอเราได้แผ่นญี่ปุ่นมา อ่านไม่ออกเล่นไม่ผ่านหรอก ไอ้พวกนี้จะช่วยเราเล่นผ่านระดับหนึ่ง Biohazard ถ้าเป็น ภาษาอังกฤษมันก็ Resident Evil ใช่ ก็เดี๋ยวผมลองเปิดให้เล่นให้ดูนะ มีประวัติตัวละครก็แปลคร่าวๆเนี่ยไอ้พวกนี้เนี่ยเป็นบทแบบบทในตัว วิดีโอเกมเลยแหละ ของ Play 1เดิมๆเลยเนี่ยพวกเนี้ยมีภาพสี แต่มันก็ไม่ได้สีทั้งเล่มนะมันสีแค่เนี้ยสีแค่แบบนิดนึงที่เหลือเป็นภาพขาวดำแบบแคปมาจากเกมอะ แบบเนี้ยฮะเห็นไหมเป็นภาพแคปจากเกม ก็สูตรผสมดินปืนเมื่อก่อนต้องเป็นดินปืนมี A B C ผสมกันแล้วเป็นกระสุนแมกนัมอะไรอย่างเงี้ยว่าไป ผสม item ที่ใช้อะไรอย่างงี้ก็บอกว่าทำอะไร คำสั่งเข้าเกม บอกว่าเข้าเกมเนี่ยมีคำสั่งอะไรบ้างอะไรอย่างงี้ มีการแบบ โหมด fix ปุ่มเป็น ABC เมื่อก่อน fix ปุ่มไม่ได้อิสระมากนะครับ เขาแค่จะแบบ เป็น pattern ว่าปุ่ม A set แบบถ้าเราเปลี่ยนแบบ config แบบ A จะเป็นแบบนี้ครับ A B C อะไรอย่างงี้ใช่ไหมหรือว่า วิธีบังคับตัวละคร โทษทีนะภาพผมไม่ค่อยชินเท่าไหร่ ขยับขึ้นนิดนึงแล้วกัน เนี่ยวิธี control ตัวละครใช่ไหม ปุ่ม R ทำอะไรวิธียิง status ตัวละครอะไรเงี้ยก็ตามสภาพที่เห็นนะครับ แต่มันไม่ภาพสีนะมันก็ไม่ได้ว่าดูสะดวกมากหรอกแต่มันก็ดีสุดในยุคนั้นแล้วอ่ะก็ ประมาณสักผมป.2 ก็ ราวๆ20กว่าปีที่แล้วนะ20กว่าปีแล้วแหละถ้าจำไม่ผิด ก็จะเป็นภาพประมาณนี้ก็ ให้ดูกัน เห็นไหมครับเนี่ยแคปมาโทษทีนะผมกล้องผมก็หาดีสุดได้แค่นี้แหละเห็นไหมมีภาพแคปมาจากวิดีโอเกมให้ดูอย่างเงี้ยแล้วก็มีคำอธิบายเป็นภาษาไทย ก็ประมาณนี้แล้วก็มีพูดถึงว่าถ้าคุณทำตรงไหนผิดเป็นฉากจบอะไรอย่างนี้ แล้วก็มีเรื่อง Action Replay Action Replay เนี่ยผมไม่เคยใช้เหมือนกันแต่เพื่อนบอกว่ามันเป็นสูตรโกงอ่ะนะ แล้วก็ นี่ ของที่ดีที่สุดในเล่มนี้คือสิ่งนี้ครับ กระดาษแผนที่เกม เป็นแผนที่ในเกมนะจริงๆเรากด กดเปิดแผนที่ในเกมก็ได้เราเก็บมันมีให้เก็บในเกมแหละเราดูได้แต่นี่คือเขาทำมาให้เราดูเนี่ยแล้วก็บอกว่าเห็นไหมเนี่ยมีการเนี่ยอย่างเงี้ย บอกว่าตรงเนี้ยเป็น item อะไรให้เก็บ ประมาณนี้มีจุดที่เป็น mark ดาวดาวนี่หมายถึงอะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> โอเคอีกหน้านึงก็เป็นแผนที่นะครับแล้วก็บอก item ให้เก็บแต่ผมไม่แน่ใจว่าเมื่อก่อนรู้สึกว่า item มันจะ fix ยกเว้นจะเปลี่ยนโหมดมั้งแบบโหมดยากโหมดง่ายอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้แหละ อันนี้ผมเก็บไว้ดีต่อเดี๋ยวผมขายทิ้งก็แหละไม่รู้เหมือนกันมันก็ไม่มีประโยชน์อะไรแล้วอะยุคนี้มี YouTube อะ มันก็เป็นคุณค่าของสะสมอะแต่จะเคลียร์บ้านแล้วอ่ะอีกอันก็ Rockman Rockman นี่ เด็กรุ่นนี้ได้ทันเปล่าวะผมไม่รู้ดิ มันมีทำมาเพิ่มมั้งแต่อันนี้ตั้งแต่ไอ้หกผมมาผมป.4 ป.5 มั้งก็นานแล้วแหละก็เป็นเหมือนการเฉลยนี่กามันหักแล้วเนี่ยในกามันร่อนแล้ว <laughs> เห็นปะมีการเอาฉากในเกมมาให้ดูครับเห็นไหมเนี่ยมีการแคปจอในเกมมาให้ดูเนี่ย เป็นด่านในเกม การโจมตีของบอสบอสมีโจมตีด้วยอะไรบ้างเงี้ยแต่พูดตรงนะไม่รู้เรื่องหรอกไม่เห็นแอนิเมชันบอสอะมันบอกอะไรมา เนี่ยไม่มีอะไรเลย มันก็บอกว่าผ่านไงเอาจริงๆผม ไอ สมุด ไอพวกเนี้ยบางอย่างมันก็มีประโยชน์ผมมองว่าเกม RPG น่าจะมีประโยชน์แต่กับพวกเกมตะลุยด่านบางอย่างที่แทบไม่ต้องอ่านเลยอะ ก็ไม่มีประโยชน์เพราะว่าอย่างพวกเกม Rockman Action อะผมมองว่าสุดท้ายมันเป็นการที่ใช้ Muscle Memory ก็ คอนเทนต์นี้ไม่มีอะไรพูดมากก็คือแค่บอกว่าจะบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ย ก่อนเรามีอินเทอร์เน็ตอะมี YouTube แบบพูดง่ายๆ ถามว่าเราจบเกมมันยังไงก็ ยุคแรกก็คือแบบเป็นการพูดคุยกันแล้วก็มีนิตยสารเกมพอมาหน่อยก็เป็นคู่มือเฉลยเกมแบบนี้ที่เห็นอยู่เนี่ยนะ แล้วพอ อินเทอร์เน็ตรุ่งเรืองใช่ไหมล่ะมันก็มีเว็บบอร์ดมีอะไรตามมี YouTube ลงมี walkthrough อะไรหรือเฉลยแต่ทุกวันนี้ที่แบบเหมือนคุณเล่น Genshin ใช่ป่ะ Genshin Impact ไหนไปดูหน้าจอหน่อยสิแป๊บหนึ่งนะ Genshin Impact แป๊บหนึ่งอย่าง Genshin Impact ทุกวันนี้คุณก็สามารถที่จะ มีดู YouTube ได้ช่างมันแล้วกัน ก็ประมาณนี้แหละ ผมก็อัดประมาณนี้ให้ดูก็ ให้ดูว่าเมื่อก่อนน่ะ ก่อนเราจะ มีแค่มีอินเทอร์เน็ต เราก็มีแบบนี้ไหมมาช่วยให้พวกเราผ่านเกมกันนะครับ เพราะมันไม่ใช่ว่าทุกคนจะผ่านเกมได้หรอก ภาษาอังกฤษก็ไม่ได้แข็งแรงกันเมื่อก่อน แผ่นกับญี่ปุ่นก็มี ฮะหนักกว่านี้คือเล่นพวก Harvest Moon Harvest Moon คืออะไร เอาไว้ผมค้นหนังสือเจอแล้วผมจะเอามาให้ดูนะ ก็สวัสดีนะครับ ก็ประมาณนี้